สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้เอาอาหารมาแบ่งปันให้กระรอกน้อย อยู่ในสวนสาธารณะ หม่องเก่าหม่องเดิม หม่องที่เฮาเคยมีความสุขเนาะพี่น้อง เฮาก็อยากออกมาเล่น อยากมาย่างเล่น อยากมาอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ธรรมชาติจะให้ความสุขสำหรับเฮาเสมอครับ กระรอกน้อยกำลังลงพี่น้อง กำลังลงหาอาหารเต็มเลย แต่ว่าขี้ย้านจักหน่อยมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็เบิ่งธรรมชาติอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งที่ผมออกมาเล่น หรือว่ามาถ่ายทำมาเก็บภาพวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างลงไปเล่นด้านล่าง เอาอาหารกองมาให้กระรอกน้อยก่อนครับ ให้เพิ่นกินอยู่นี่ก่อน ถิ่มอาหารไว้ให้เพิ่นพี่น้อง เพราะว่ากระรอกน้อยบางมื้อก็ขี้ย้าน แล่นหนี เพิ่นตกใจหมา <laughs> หมาตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง แล่นขึ้นกกไม้เด้อ เดี๋ยวย่างลงไปเบิ่งด้านล่างพี่น้อง เบิ่งทะเล แต่ว่าลมพี่น้อง มื้อนี้ลมค่อนข้างแฮง บ่รู้ว่าจะลงไปเก็บภาพบรรยากาศได้บ่ เพราะว่าขนาดอยู่ด้านบน ด้านบนนี่บ่ค่อยลมครับ แต่ว่าเหลียวลงไปทะเล เหลียวลงไปทะเลด้านล่างนี่ รู้สึกว่าน้ำจะเป็นฟองแฮงขนาด สงสัยจะลงไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเล่นนำกระรอกน้อยจักคราวกัน เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่สระน้ำที่เด็กน้อยเขาเล่น ให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน เพิ่นกำลังเปิดน้ำพี่น้อง กำลังเปิดน้ำไว้ให้เด็กน้อย สายอีกจักหน่อยเดี๋ยวอากาศอุ่นๆ เด็กน้อยก็เริ่มมาเล่นพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันหยุด เป็นวันอาทิตย์ของประเทศแคนาดา เวลาจากประเทศแคนาดาจะช้ากว่าบ้านเฮา จากทางโซนเอเชียเฮาอยู่ 12 ชั่วโมงพี่น้อง ห่างจากเมืองไทย 12 ชั่วโมง เวลาของประเทศแคนาดาจะช้ากว่าครับ บ้านเฮาเป็นตอนแลง อยู่นี่จะเป็นตอนเช้าครับ เวลาจะไล่หลังจากบ้านเฮา กำลังเปิดน้ำพี่น้อง กำลังเปิดน้ำให้เด็กน้อย แต่ว่าเด็กน้อยยังบ่ทันได้มาเล่นครับ ยังเช้าอยู่ เป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งที่ <coughs> ค่อนข้างลงโตเลยพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดได้ดีแฮง เป็นตาสะออน สะออนความงาม สะออนในการพัฒนาประเทศเขาเจ้าพี่น้อง แค่เฮามาเห็นส่ำนี้ เฮาก็ยังมีความสุขเนาะพี่น้อง อ้อ เสียดายผมลงไปเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวลงไปน้ำทะเลกำลังตีฟอง รู้สึกว่าลมจะแฮง จะลงไปเก็บภาพบรรยากาศบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเสียง ถ้าเกิดลงไปแล้วเสียงจะเข้าในวิดีโอ เสียงจะบ่ชัดนะพี่น้อง เด็กน้อยเนี่ยมาเล่นแนวนี้ก็ม่วนปานหยังเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสายจักหน่อยพี่น้อง สายจักหน่อยเด็กน้อยจะออกมาเต็มเลยแหละ เบิ่งกระรอกน้อยตัวนี้หาหยังกิน แล่นขึ้นแล่นลงอยู่เทิงกกไม้แต่ลิโตน คนเริ่มออกมาแล้ว หมาตัวนั้นก็ตัวบักใหญ่ โอ้ เสียงน้ำ บรรยากาศค่อนข้างดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีคักขนาดมื้อนี้ สุดยอด สุดยอด ดอกไม้ก็กำลังโฮยแล้วพี่น้อง หว่างหนึ่งนี่ดอกไม้ออกเต็ม เพราะว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาว เดี๋ยวดอกไม้ม่วนนี่เพิ่นก็ถืกน็อก ความหนาวน็อกพี่น้อง จะมีแค่เป็นบางชนิดที่ต่อสู้กับความหนาวได้ ซึ่งต้นสนนี่ จะเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ต่อสู้กับความหนาวได้ค่อนข้างคงทนพี่น้อง บ่ตายครับ บ่น็อกเพิ่นนี่ อยู่ได้ตลอดปี แต่ว่าบางชนิดก็จะถืกน็อก แต่ว่าปีหน้าฮอดหน้าร้อน เพิ่นก็กลับขึ้นมาแตกยอดแตกดอกใหม่ครับ คนกำลังเริ่มทยอยออกมาพี่น้อง กำลังเอาโต๊ะเอาหยังมาวาง เพราะว่าเป็นวันหยุด เชื่อว่ามื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสแบบนี้จะร้อนอยู่พี่น้อง ตอนนี้ยังหนาว แต่ว่าต่อไปจะร้อน เดี๋ยวเด็กน้อยก็ออกมาเล่น เขาเจ้าจะมีบาร์บีคิว มีนั่น พาครอบครัวมาเล่น สะออน สะออน เขาเจ้าจัดได้ดีแฮงพี่น้อง ต้องชื่นชมในการพัฒนาประเทศเขาเจ้านะ เขาจะให้ความสำคัญกับประชาชนค่อนข้างแฮงครับ ถึงอยู่ประเทศนี้เขาเจ้าจะเก็บแท็กซ์เก็บอันนั้นแพง แต่ว่าก็เป็นตาเสียให้พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าเก็บแท็กซ์ไปได้ เขาเจ้าก็เอามาพัฒนาประเทศ ทุกอย่างในสถานที่ตรงนี้ฟรีครับ เข้ามาเล่นฟรี เข้ามาปิกนิก มาไปฟรี เพียงแต่ว่าเราซื้อของมาเฮ็ดกินเอง กินแล้วก็เก็บเมี้ยนลงถังขยะให้เพิ่น เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ค่อนข้าง สำหรับผมแล้วผมว่า 100% เต็มครับ บรรยากาศและก็ธรรมชาติ และก็ความสะดวกสบาย เดี๋ยวผมจะพาย่างขึ้นไปเล่นด้านบน แดดกำลังออกพี่น้อง แดดกำลังออก อากาศกำลังอบอุ่น สุดยอดเลย Hi. สะออนแต่สระน้ำนี่พี่น้อง สนามน้ำเด็กน้อย เอ้ย ยามสายจักหน่อยเด็กน้อยออกมาจะเต็มเลย สุดยอด สุดยอด เขาเจ้าเฮ็ด ยิ่งมาอยู่ในสถานที่แบบนี้แล้ว มองตัดลงไปกับริมทะเลพี่น้อง ด้านล่างจะเป็นทะเลสาบน้ำจืด สะออนแฮงพี่น้อง ลมจะพัดผ่านเข้ามาในสวนแห่งนี้ตลอดมื้อนะพี่น้อง ถึงอากาศร้อนๆ แต่ว่าสถานที่ตรงนี้เย็นพี่น้อง เย็นสบาย บรรยากาศดีเยี่ยมแฮง หว่าง 2 อาทิตย์ก่อนฝนตกพี่น้อง หญ้ากำลังแตกขึ้นมาเขียวอีกเลย หญ้ากำลังเขียวชอุ่มงาม สุดยอด สุดยอดบรรยากาศเลย เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านครับ ใกล้บ้านผม ออกมาย่างเที่ยวเล่นประจำ ออกมาเทื่อใดก็มีความสุขพี่น้อง ตื่นเช้ามาแต่ละมื้อได้มาย่างเล่นนำสถานที่แนวนี้ เฮ็ดให้จิตใจเฮาแจ่มใสขึ้นพี่น้อง จิตใจเบิกบานแจ่มใส เป็นความสุขที่มาจากด้านใน ธรรมชาติจะให้ความสุขสำหรับเฮาเสมอ เก็บมาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ สะออน สะออนบ้านเมืองเขาเจ้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เด็กน้อย สมกับประเทศพัฒนา สมกับประเทศเป็นผู้นำนะพี่น้อง ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างออกมา บ่มีการเสียหายครับ บ่มีคำว่าเสียหายเลย เขาเจ้าเจียระไน เขาเจ้าวางแผนได้ดีแฮง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะมาเยี่ยมชมเด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกๆคนครับ